เดี๋ยวพี่พาไปกินตับตับ เฮ้ยเฮ้ย วันนั้นลงมาเต้นแล้ววันนั้น เร็ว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  ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตับไทยตำโพดตำมั่วตำแตงจะมัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมอะตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่ยายน้องกินตับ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  โอ้ย จ้องเป็นไอ้บุญจ้องมันเลย ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กท่านแรกท่านเหล็กน้องคงเข้าใจของหวานของมันของข้าวไม่เอาไม่เอาพี่จะบัดคนไทยถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายก่อนน้องข้างในต้องร้ายกินตับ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  ไปกันอีกไกล ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  โอ้ยมึง มึงไปยืนดูนู้นเลยมา ไปยืนจ้องเลยมา นี่รับรางวัลก่อนนี่ ตับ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  ขอบคุณมากครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ทานไม่ลงไม่หนูตับไก่ตับหมูน้องจะติดใจไม่ต้องเหนื่อยท้องพี่ทำให้ฝีมือพี่ชายไม่ตามกระแส รับรองอร่อยแน่ๆรับรองอร่อยแน่ๆขนาดตุ๊กแกยังต้องกินตับ มีประโยชน์แล้วไงมีโปรดได้โปรดรับทานกินได้ทุกวี่ทุกวันไม่บอกกันตับหวานจัดไปคนอื่นเขากินไม่ให้ให้น้องสาวไปกินได้คนเดียว ครับ ครับ ขอบคุณมากครับทีนี้ก็ผมก็เป็นตัวแทนของลิเกคณะศรรามน้ำเพชรนะฮะ ก็ขอขอบพระคุณกราบขอบพระคุณเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ให้ความเมตตาให้ความสงสารคณะลิเกศรรามน้ำเพชรและเด็กๆในคณะทุกคนนะฮะก็ถ้าเกิดไม่มีพวกพวกท่านแล้วพวกผมก็คงไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง ก็ อยู่มาตั้งแต่สิบสี่สิบห้า จะบวชแล้ววะ ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจริงๆเลยก็ วันนี้เป็นวันเกิดของศรรามด้วยก็มีลิเกมีคอนเสิร์ตนะครับในปีนี้ศรรามนี่ก็ สิบห้าปีเต็ม สิบห้าปีเต็มย่างสิบหกอะทำไมอะ เป่าเค้กกันถึงย่างสิบหก เป่าเค้กนู่นสิบหกแล้วทีนี้ ไว้คุณจะมาหาเรื่องคนดูหรือไงวะเนี่ยกูเนี่ย ตอนนี้น้องบาสไม่ตอนนี้ก็ มีนักร้องอีกท่านหนึ่งนะครับขอฝากเอาไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจ นะฮะก็ถ้าเกิดไม่มีพวกแม่ๆแล้ว ผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิด พูดไม่ ลิเกสมัยนี้ถ้าเกิดไม่พูดถึงพระเอกศรราม กุ้งสุธิราช พรเทพพรทวี ก็ได้นะฮะ <laughs> ลิเกเยอะเลยพูดถึงคณะอื่นกันบ้างก็เดี๋ยวฟังนักร้องคนต่อไปครับนักร้องคนนี้มี มีบริษัท มาขอเซ็นสัญญากับเขาหลายท่านแล้วหลายบริษัทแล้วแต่ว่าเขาไม่ยอม ไม่ยอมเซ็น นะฮะเพราะเขาเล่นตัวกำลังเล่นตัวอยู่ตอนนี้กำลังเล่นตัวมากเลย ตอนนี้เขาก็ได้ เซ็นสัญญากับศรรามน้ำเพชรไม่ไม่ยอมมาอยู่คณะไหนนะครับไม่ทราบว่าเสร็จหรือยังฮะ เสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จ อ่ะตอนนี้ ก็เชิญเปิดเพลงเลยครับของนักร้องคนนี้ที่เขาเอาสคริปต์ไปให้อะฮะ นักร้องคนนี้ฝากไว้ด้วยมือหนึ่งผลงานเพลงจากน้องบาส อาทิตย์ลูกท่าเรือ